นางแบบ
เล่านิทานได้นะ เอาเสียงอะไรอย่างใคร เอาเล่านิทานเหมือนเล่านิทาน <laughs> เป็นอะไรอ่ะ นะโชว์อย่างนี้ โชว์อย่างนั้นเอาไอ้นิน
ไว้แต่งตัวก่อน เอาซะเลย
มาเล่านิทานให้ฟังก่อนเร็ว เอา เป็นอะไรอย่างเป็ดปะปาบเหรอ ฮะเดินเป็ดปะปาบเหรอ อืม เนี่ยเป็ดปะปาบเหรอ <laughs> ไอ้ดิน
บอกไปแล้ว ไป เร็ว
เอา เอา มาทำอะไรคะ อุ้ยอุ้ยมันลาตลก มาแนะนำตัวเองกันจ้า
หนูชื่อว่า
สวัสดี
สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าเด็กหญิง
ค่ะหนู เด็กหญิง
ธีรนาถบุญเกต
เกต
ชื่อเล่นชื่อว่า
ชื่อโน ว่าน้อง
อันดา
ดา
มาทำอะไร
วันนี้มา
น้องอันดามาทำอะไร
วันนี้มาเดินประกวดนางงาม
กวด นางงาม ค่ะ
ค่ะ
เอา เดินค่ะ มาในชุดอะไร
ในชุดกบสีเขียวสวยเลิศเชิด
เป็นชุดกบสีเขียวสวย
วัน เขียวสวยเลิศเชิด
เชิดบาน
ปาน ที่ จริง
เอาเดินไปสองรอบดิ เอาเดินไป
เริ่มแค่นี้ก็เสร็จ
อ่ะ
อีกรอบ
เอาแล้วพี่ว้าเล่าใส่ยัง
ของพี่ว่าอย่าใส่ส้นนี่หรอก
เดี๋ยวก็แป๊บนึงนะอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> โดนใส่ เอาโชว์อะไรเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้
แล้วชุดอะไร นะ
ชุดกบสีเขียวสวยเลิศชัดฟัง
มันลาดไปนะ ใส่มาได้เหรอ
ไม่
เอาอันนี้ใส่อย่างน่ะ ดิใส่อย่างน่ะซูเปอร์แมนเหรอ ไอ้อย่างห้อยมาน่ะ <laughs>
เดี๋ยวรอนะ
อย่างไหม
เมื่อควงไหนฮะเนี่ย นั่งซอกไปซอกมาเนี่ย
เหี้ยนี่กะ
เอาควงเนี่ยเรื่องเนี่ยเปิ้ลไป
เอามาเดี๋ยวดูดิ เอเราอะ แต่เรานี่คะเรื่องอย่าง
อะไร ฝนตก
ช่วยกันเล่ากันนะ
เฮ้ยมันเอียงในดินตั้งดีๆนะ
ต้องช่วยกันเล่า
นะ
ลงไปเห็นทาง
เอาแล้วเริ่ม
แม่
เอาทองสกุลเหรออ่ะทองสกุลไปละ อันนี้ทองสกุลได้ยังวันนี้ นะทองสกุลหรือยัง
โอ้ผังนี่ยิ่งกันเนี่ย
ไปดี ดีนะ
อ่ะ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 7 2 2 7 14 2 8 16 2 9 10 8 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 10 2 3 5 10 5 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 4 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 4 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 2 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96 9 1 9 9 2 18 9 3 24 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 11เป็น110 12เป็น120 11 1 11 11 2 22 11 3 2 13 11 4 4 41 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 90 91 10เป็น110 11 11เป็น121 11 12เป็น132 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 42 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9 182 10เป็น120 12 11เป็น132 12 12เป็น144
ตัวเองด้วยว่าอยู่ในเฟรมไหมนะ อ่ะ นับเลขภาษาอังกฤษ เริ่ม
อืม เริ่มจ้ะ
เอาสิ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
อะไรออกมาต่อ
12 13
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
อะไรอย่าง20อ่ะ 20 70 เหรอ
20.
20, 21, 22, 23,
24,
26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 30, 38, 39, 40,
41, 42,
43, 45, 45, 46,
ดังๆหน่อยจ้า
47,
8, 49,
50.
51,
52,
53, 54, 55, 56, 57, 58, 59,
60, 61, 62, 63, 64,
65, 67.
Five แล้วก็หกสิ seven ได้ไง 65, 66, 67, 68,
69,
70, 71, 72, 73, 74,
แบตหมดเหรอ
76.
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
แบตหมดเหรอ
70, 78, 89
เนี่ยบอกว่าพูดให้ดังๆหน่อย
80
ไม่ดังๆเนาะแต่ลูกเสียงเบาเว้ย
81 83 84 85 86
84, 85, 86,
87 89
9, 88,
8
7 88.
90
91, 92, 93, 94,
91 92 93 94 95
95, 96,
96 97
97, 98, 99,
99 100.
อืม
100.
ตาตรงไหน hundred
บอลไหนยัง ดัง
100
Hundred.
100 แล้ว
100.
100 แปลว่าอย่างนี้
100
100.
อืม แต่น้องดานับเลขเลย1
100
ถึง 100
เอาเลยมาช่วยนะ เอาเลย
น้องดานับเลขเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 16
ฮะ
อ้าว19แล้วยัง
19เลย
19
เออก็สาวกันนะ
20 21 22 23 24 25 26 27 29
ตั้งใจท่องกะหรือฟออย่างอื่น
เอาแล้วก็ยังสามยัง
30
เออไอ้ที่อยากไปบอก
30
ฮะ
30 ฮะ
ฮะ
สาม
10
30แล้วก็สามยัง
30
30ยัง
ไอ้กี้เหลือยังนับเลย
เออ
30
ตั้งใจนับดีๆค่ะน้องดาตั้งใจนับดีๆค่ะสามแล้วยัง
เลขหนึ่งแน่
น้องบอกว่าอันดามันนับ1
เออตัว
ถึง 50ได้
เออเนี่ยว่าตัวน่าใจ
เอาวันนั้นยังนับถึง
แล้ว
100ได้อยู่เลย
30ยัง
สามแล้วยังสามแล้วก็สี่อ่ะ 30 31 32 33 4
ก็ลองต่อกันเอาต่อตีป้าโอ๊บอกไปกินแล้วเหรอ 31
31
เอาต่อสิ
ต่อ
เอ็ดแล้วก็สองก็32 33 34
32 34
ฮะ
3
33ไม่ไหน
เออ 33ไปไหน
ทำไม เอา
อย่าไปว่าแบบบอกนั่งดาน่ะ
บอกทำไมบอกกับเวิร์กเองสิ
น้องดาต้องตั้งใจกับลูกแล้วแต่ท่องแต่ว่าได้แล้วน้องดาต้องท่องไม่ให้ได้ต้องท่องทุกวัน31 32 33มาไปกัน เอาว่าไปดิ 33 34น้องดาวตั้งใจน้อยพี่ดินช่วยน้อง
เอาสิ เอา32 33 34 35แล้วเนี่ย เอาดิ
เอาท่องไปกะน้อง น้องดาเร็ว
ขนาด อันใดขี้จูเดี๋ยวอันดำทองได้
น้องดาเก่งอยู่แล้วน้องดาท่องได้อยู่แล้วนั่งสมาธินิดนึง
ดำโอเค
เอาเร็ว สามยัง
อืม
สามยังเจ้า
อืม
น้องดา
ตอนนี้ แล้วตอนนี้ถึง30แล้วแหละ
เอา
เท่ากับสาม
31 32กันนะ
เอาอู้กะ
32 33
กระท่องตามสิ
เอาน้องดา
ตะกี้
33
อู้กะ
ยายบอกแล้ว
อู้ต่อกะอู้ต่อ
ห้องเลยสามนี่นะ
อู้ต่อกะลูก
31
เออ
แล้วก็
อู้ต่อกะน้องดา
เออแล้วก็สาม
ตั้งใจน้อยกะ น้องตาน้องน้ำแบบตั้งใจอ่ะ
สองสิบ
เลขสามแล้วก็เลขสี่เลขห้าเลขหกก็ว่าอะไรไป
เออ 30
30
34เออแล้วก็30
34 35
ไม่ใช่ใน1 2 3 4 5นี่
35อืม
แล้วอย่างแฮม35เลขสามยัง
35แล้ว30อย่างนี้นะ
36
เออ
แล้วกัน
น้องดากับนับต่อกะ
หกแล้วก็หยังเจ็ด
เออ30อะไร
37เออแล้วก็นับต่อ
แล้วก็ 30แล้วต่อเลยเจ็ดแล้วก็แปดแล้ว
38
30
38แล้วกันยัง
เออ 39แล้วก็สี่หยัง
เออ แล้วก็ สี่หยัง
40เนี่ย
40นะแล้วก็40นี่นะ
39 40
39 40
เออบอกกันยาได้เหรอ
40
อืมแล้วก็นับต่อสี่อย่าง40แล้วสี่อย่าง
เอ๊ะ 42
41ไปไหนอะ
4 4 4
ว่าไม่ว่าไม่
4
40 41
อันดาอู้แล้ว
4
มาได้ยินอ่ะเอาไหม
40 4 42 43 44 45 46 47 48 49 50
5
ห้าอะไร เออ50แล้วก็50
ต่อไปกับครูซิมนะ
แล้วก็ห้าอะไร
ต่อต่อไปเนี่ย
ห้านี่ไง
ห้าอย่าง นี่
นี่นะ
50แล้วก็ยังห้านี่ไง
51กะ
เดี๋ยว41เนี่ย51จ้ะ5 50
51 52
อืม
53
อืม
54 55 56
นี่
57 58 59
ห้าอะไรอย่าง
หก
ห้าอะไรอย่าง
60
อ่า
อืม
61 62 63 64 65
หนักตรงๆยืดอกนิดนึง
7 68
62ไม่ไหน
80 80 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89
แปดอะไรอย่าง
แล้วก็
เลขแปดอะไรอย่าง
89แล้วก็90ค่ะ
90
ไง
อืมแล้ว
หลานบอกเอง
11 92 93 94 90
มันดังๆอ่ะ
90 97 98 99
100คือหยัง
หนึ่งอย่าง
อืม
หนึ่งอย่าง
อู้เลยอู้เลยที่พี่นี้บอกเป็น
1 ได้
เออ น้องดา
90กับ100กะ
น้องดาต้องมันท่องนะวันนั้นน้องดายังท่องได้เลย น้องดาบ่ได้สนใจอ่ะเวลาปีดินท่องปีว้าท่องน้องดาต้องท่องตัวโก้ต้องใส่ใจนิดนึงนะ น้องดาได้จำได้อยู่ก่อนน้องดาย่าได้อะแล้ววันนี้น้องดามันตั้งใจย่า มาเอานะ เวลาครูท่องหน้ากระดานน้องดาก็ต้องท่องได้นะ ถ้าน้องดาบ่ท่องน้องดาก็บ่ได้อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะท่อง A B C แล้ว
แปดเก้าสิบ 11 12 13 14
9 4 4 2 3 4 4 15 16 17 18 19 20
17 18 19 22 23 24 25 26 27 28 29 30
เอาท่อง A B C เอา น้องดาจำตัวท่องปีตัวปีอ่ะท่อง A B C แล้ว
A
A B C D
B C บอ เอาเพลง
ร้องเป็นเพลง
บอเอา A
A
B
B C D
C D E F G H I อันนี้พี่ละ
F R
นี่อย่างมั้ง
ดัวพี่
ท่องนี้ตั้งใจท่องเสียงดังๆหน่อยค่ะ
A
ง่ายดีค่ะ
B C D
E
F G
F G
H I
H
เอาท่องไม้เลยง่ายดีเอาไม้เลยท่องให้ดี
อย่างนน
ติ๊กอันนั้นเจ้าหญิงอันนั้นนะ
อันไหน
กระปุกอันนั้นสีชมพู
ย้ายของมา
ย้ายขวางอะ
เอาท่องไม้ท่องดีๆตั้งใจท่องดี
A F
F C H
G H I M N O P Q R S
S
T U V W X
T S
Y Z
ๆถ้าบอกฮู้ก็เอาหนังสือมาฟอได้เดี๋ยวได้ฟอได้จำได้เอาหนังสือมา
วันนี้ต้องศัพท์ภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างมีหนังสือมา
A B C D E F
A B C
Animal
ในฟอมีคำศัพท์อย่างฟองเอา
แล้วก็ตระกูลผลไม้มีอะไร
เอาไว้นอกเด็ดทับ
นั่งตรงๆก่อน
ไล่ไล่ภาษาอังกฤษทีละคนเนี่ยมั้งศัพท์คนละคำอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
สนุกเดียว
ยังจำ
แล้วเริ่มจากตัว A ไง A มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย หรือตามหนังสือก็ได้ที่มี
อันดามานี่
ง่ายๆ เพราะถ้ายังไม่มีศัพท์เยอะมันก็ต้องดูหนังสือก่อน
อันดามานี่ ใช่ไหม
อังกฤษ บริ เรียน
อันดาเข้าใจ
ต้องวางนั่งไว้ตรงกล้องอ่ะ
แล้วไปไหนล่ะ
คณิตศาสตร์ Music ดนตรี Science วิทยาศาสตร์ Social Study สังคมศึกษา ไทย ภาษาไทย Physical อู้อันนี้โคตรยาว Education พลเมือง เอ้ย พลศึกษา แล้วก็สี
แบะ
เอาสีมีสีอย่างฟองเอาบอกมา มีกี่สีนี่อย่างฟอง
บอลเอา
แบบสีน้ำ สีดำ blue สีน้ำเงิน
บลูสีน้ำเงิน
brown สีน้ำตาล
กรีน
green สีเขียว
เขียว
grey สีเทา orange สีส้ม
orange
pink สีชมพู
pink ชม
purple สีม่วง
ม่วง
หรือ violet สีม่วง Red สีแดง Sky blue สีฟ้า White สีขาว Yellow สีเหลือง สัตว์ในฟาร์ม
อ่ะน้องดาไปไหนอ่ะ น้องดามาท่องตัว น้องดาไปไหน
อันดานอน อันดานอน
แล้วล่ะ นอนพอหนัง
Horse Horse ม้า Sheep แกะ Cow วัว Pig หมู Chicken ไก่ Chick ลูกไก่ ลูกนก Turkey ไก่งวง Duck เป็ด Goat แพะ Rabbit กระต่าย Dog สุนัข Cat แมว Hamster หนูแฮมสเตอร์ Bird นก Fish ปลา Turtle หรือเปล่าเต่า อันนี้ไปแล้ว เอ้า
ละ อันนั้นละ
อะไร กะ dog นี่
คือว่าต่อไปของให้เขียนให้สะกดคำได้เลยตรงนี้นะ ต่อไปอ่ะ
อันนี้ผัก
ถ้าอ่านเราต้องเขียนด้วยว่า
แครอท
C A T cat แมวนี่ต้องเขียนต้องพูดแบบนี้ด้วยนะมันก็จะได้จำได้
อันเนี่ยหัวหอม <laughs> Cabbage กะหล่ำปี Egg
เอาดูดีๆกะดูดีๆยังดีกะ
Tomato มะเขือเทศ Potato ฝรั่ง
ดูดีๆนั่งดูดี
หัวไช
ๆว่าขยับมาตรงนี้หน่อย
กาดลา ลายมะนาวลองบี หัวฝักยาว มาสลุ เห็ด เบบบู เม มู เงจุยนะ โอ้ไม่ คิ้วขับบก มือแตงกัว
แตงกัว
No, อันนี้ไม่เหมาะอันนี้ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ เราต้องเอาผลไม้ Apple แอปเปิ้ล Banana กล้วย บลูเบอร์